เฮ้ยมือลั่นมือลั่น เฮ้ย เอาว่าปิดประตู Nether ชั่วคราวแล้วกันอาจจะไม่เปิดมามันคงไม่มีใครมาเปิดประตูแล้วแบบบึ้มอ่ะนะ เฮ้ยเฉลยเอาละร้านก็เก็บไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เอาว่าเดี๋ยวค่อยไปตั้งร้านใหม่แล้วกัน รอบนี้ละอาวุธต่อไปรอบร้านนะ นี่ขอเก็บก่อนแล้วกันแหวบปึ๊บเอาเฮ้ย เก็บไม่ได้เหรอ ไม่ได้โถต้องใช้เวททุกอีกบ้านเชียว กล่องนี่ก็ ค่อยว่ากันแล้วกันนะ ว่าแต่มีเพชรเหลือไหม จะได้ขุดเนี่ยฮะ นี่ก็นี่เนี่ยเคยได้เหมือนกัน ขุดหน่อยช่วยช่วยวิ่งโอเคขุดได้อยู่ได้อยู่เก็บไปใช้เก็บไปใช้โอเค อันนี้เป็นไม้เนี่ยขอโทษแต่ขอ เราเก็บเข้าบ้านเราเฮ้ย ลงๆเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เขาไปเก็บที่นี่แล้วกัน พอรู้สึกว่าเราอยู่ที่นี่มาก็นานเหมือนกันนะเนี่ยหมู่บ้านนี้ก็เริ่มมีอะไรมากขึ้นมีทั้งบ้าน ทั้งคนมากมายทั้งเพื่อนเรา โอ้ยโอเค ขอบคุณนะลุงเฮ้ยขอบคุณนะคนในหมู่บ้านที่ให้ผมเช่าแต่ตอนนี้ก็ชั่วคราวแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปใช้ทีหลังเดี๋ยวต้องไปบอกกับหัวหน้าหมู่บ้านด้วยสิ โอเคทีนี้ก็กลับบ้านแซสุกันแล้วก่อนเอาของพวกนี้ไปเก็บ ในเราก็เกิดอะไรเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเถอะถ้ามีใครมาติดต่อก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ลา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 
โอ้ยกลับบ้านแหละเพื่อน
เอา ไอ้นู้มาไงเนี่ย
แน่นอนเขาเป็นห่วงเป็นไงบ้างเพื่อนนะนรกอ่ะ
ก็โอเคดี ก็นะ
อ๋อแล้วคิดไงถอดร้านอ่ะ
เธอหน้ามันเป็นเรื่องของธุรกิจ
ธุรกิจอะไรแวะไม่เห็นบอกเลย
น่านะโอเคขอเจอกันนะเด้อนู้มาจัดก่อน
จะอะไรอ่ะ
จัดของไง โอเคก็ชาร์จตรงนี้โอเคชาร์จไปเลยชาร์จไป ชาร์จยาวๆเลยครับผมอันนี้ โอ้เอาเก็บเยอะเลยโอเค เอ้ยไม่วางนี้แล้วกันก็อันนี้ก็วางอย่างนี้กันโอเค
มาง่ายเลย
มาง่ายอะไรเรียกว่าเป็นแบบเป็นการมาแบบชึงชั้น
โม
ขนาดนะเอ้ย แล้วเดี๋ยวมาดูนะเฝ้าบ้านดูนะ
เอ้านี่คนอุตส่าห์มาเยี่ยมแล้วไปเรื่องก่อนได้ไงฮะ
<laughs> ขอโทษละกัน
แล้วในโลกเป็นไงบ้างอะ
นรกเหรอก็อากาศร้อนดี
โอ้อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
ไม่ต้องมาพูดเลยนุ๊บ <laughs> บ้าเดี๋ยวมาเล่นมุกอะไรให้หายเครียดเนี่ยฮะนุ๊บ
ก็ไม่ได้เป็นแค่มุกหายเครียดนะก็แค่ว่าเป็นห่วงนายอ่ะก็ดีนายรอดมาทำให้เราได้กินข้าวต้มฟาปี
ฮะข้าวต้มฟาปลาฟรีไม่ต้อง <laughs> มาคงงานส่งกระสอบไปเนี่ยเอ้ย เอาเถอะจากนี้ไปก็ คงมีทำอีกมากขึ้นนะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็คือเรามาที่นี่อะไรอ่ะ
นายก็เปิดร้านอาวุธ
ใช่ แล้วต่อไปอ่ะ
อย่างที่สองนายก็ช่วยคนในหมู่บ้านนี้
ใช่
อย่างที่สามนายทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ไงก็บอกว่าแต่จากที่ว่าทำลายแล้วที่นั่นแล้วคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมนุ๊บ
เราทำมายังไงอ่ะ
ก็เอาระเบิดไปวางอ่ะ
โอ้ระเบิดมันคงเป็นแค่หลุมเล็กๆมั้ง
ไม่ดิก็ระเบิดสัก2,000เท่าอ่ะ
ระเบิดสักสองฮะ ระเบิด2,000เท่านี่นะกจะล้างบางเลยเหรอ
ล้างบางอะไรก็แบบว่า ก็เห็นว่ามันแบบมาบุกก่อนแล้วก็เลยบุกตามไง
โอ้ยมันละ <laughs> นี่มันรางวัลโอเคไปคุยกับวรบาลไปไปชิวชิวชิว
โอ้โหไล่เนี่ยไล่ใช่ไหม
ไม่ไล่ไป
<laughs> ขอโทษแล้วกันโอ้ก็แค่การไม่ก่อนเฉยเผื่อว่าจะมีอะไรอ่ะบางอย่างแบบมาบุกก่อนไงเขาเรียกว่าไหนๆมาเปิดก่อนได้เปรียบใช่ไหมล่ะอันนี้คือ ถอนรากถอนทอดถอนรากถอนโคนไงไม่ให้มีอะไรบุกต่อ เอาเลยครับหัวหน้าหมู่บ้านผมต้องแจ้งให้ทราบว่าผมไม่ทำแล้วต่อไปแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านฮัลโหลมีอยู่เปล่า
ใครเรียกว่าเหรออ่ะ
โอ้นี่มัน
บักฮัมเอิร์ธนี่นะ
อะไรนี่เรียกผมมาผมเหรอเนี่ยเธอก็เป็นล้างฉันหนึ่งคนนะผมเป็นหลานตั้งแต่เนี่ย
นั่นแหละ
วันนี้มีอะไรฮะ วันนี้ผมจะบอกว่า ไอ้ร้านตรงนั้นนะครับผมอ๋อทำไมเหรอ ผมย้ายออกชั่วคราวนะฮะโอ้ก็ตามสบายเลยมันเป็นที่ดินฟรีของฉันเองนะก็ฉันมันก็แล้วแต่แล้วกันนะแล้วเธอทำอะไรต่อทรงผมเหรอแม่ใจแฮะผมคิดว่าผมต้องช่วงนี้ผมต้องดูแลตัวเองหน่อยอะดูแลตัวเองเหรอมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อก็จำได้ว่าที่ผมไประเบิด Nether มาโอ้ระเบิด Nether อ๋อใช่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  ก็ดียังรอดไปได้นะก็ต้องรอดอยู่แล้วดิโถ แต่ทุกนี้เธอไม่เห็นอะไรแปลกๆบ้างเหรออะไรแปลกๆเหรออยากอะไรที่แบบมันดูแบบว่างุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะ ฮะอะไรคืองูงิ้งงิ้งนั่นแหละก็สังเกตแล้วกันรู้สึกว่าตั้งแต่เธอระเบิด Nether ไปรู้สึกทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะยังไงอะก็แบบว่าเหมือนเจอสัตว์ประหลาดหรือว่าอะไรแปลกๆเข้ามาเต็มในนี้นะไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำมันจะถูกต้องหรือไม่แต่ก็ได้เธอระเบิด Nether นั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับหมู่บ้านนี้ก็ได้นะ คงไม่มีกฎแปลกๆหรือไม่ก็มีสัตว์ประหลาดแบบว่าแปลกๆห้ามออกตอนคืนตอนตี 3นะโอ้ยคิดมากนะ มันไม่มีกฎแปลกๆหมู่บ้านนี่นะกฎหมู่บ้านแล้วก็แค่อยู่ก็จะสบายใจไม่มีมากนะ ไอ้ว่าแต่เธอตัดสินใจทำอะไรก็บอกฉันได้นะ ขอบคุณครับผม พอดีพอดีเด้อครับผมหัวหน้าหมู่บ้านเอ้ยเรามีติดถูกด้วยเว้ยแน่นอนไม่เรียกว่าลุงแล้ว การปะทะระเบิดทั้งนั้นเหรอคงไม่มีเลย ฮะ เอ๊ะ ลุงฮะว่าเอ้ยเมื่อกี้ว่านะเอามาเปล่าหัวหน้าหมู่บ้านครับผมหัวหน้าหมู่บ้านอ๋อว่ายังไง เห็นอะไรบนฟ้าแบบ ฮะ อะไรอ่ะ เห็นนะเห็นนะไม่เห็นบังอ่ะ ใช่จะบอกอยู่ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างบนน่ะมันแบบรู้สึกมองไม่ค่อยชัดเลยเธอมองเห็นนั่นเหรอเอาลุงไม่เห็นเหรออ๋อไม่เห็นไม่เห็นอ๋อเหรอ งั้นผมส่งตาฝาดมั้งตาฝาดจริงหรือเปล่าลองเช็คดูดีๆ มันมีอะไรข้างบนนั้นด้วยเฮ้ย มันต้องมีอะไรข้างบนแบบแน่ๆเลยเฮ้ย บ้าจริงๆ โอ้ เดี๋ยวนะถ้าขึ้นไปแล้วก็เรามีปีกใช่เรา สลับปีกไปตอน Nether นี่หว่าเราจะบินไงเนี่ยใช่ใช่ใช่ ถ้าจะถามเรื่องนี้ก็เรารู้สึกว่าจะเก็บขวดยาวอีก2ขวดที่หว่าหรือไม่เคยเก็บไปเลย ใช่เรารู้สึกว่ามีเนื้อ phantom นะใช่เอาไปปรุงต่อดีกว่า กลับมาแล้วจ้านุ๊บนุ๊บ มา เห็นเนื้อ phantom ไหมนุ๊บ ไม่เห็นของเลย
เนื้อ phantom เหรอหมดแล้วอ่ะ
ไหนว่าไงนะนุ๊บใครเอาไปอ่ะ
ก็บอกว่าเห็นว่าไอหมีอ่ะ
หมีทำไมอ่ะมันเอา phantom ทำไมอ่ะ
ก็เห็นว่านายอยากบินได้มันเลยอยากบินบ้างอ่ะ
ฮะ ไอหมีบินได้อ่ะแล้วทำไมไม่ขออ่ะ
ก็เมื่อกี้มันมาเมื่อกี้มันเอาไปใช้ไปแล้วอ่ะ
ว่าไงนะไอหมีโอ้โหแล้วเนื้อ phantom มันเนื้อหายากด้วยโอ้บ้าจริงเชียวไอหมีเอ้ย
ทำใจเพื่อนนะ
ทำใจบ้าอะไร ระหว่างที่นายไปบ้านนี่นายเห็นอะไรฟ้าเปล่า
ก็ไม่เห็นนะเพอเจอไปเนี่ยเอ้ยนายกินยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่า
ไม่ลืมเขย่าขวดแต่ว่าแบบ มันน่าจะมีบ้างดิ ต้องรีบนะครับ
ไปไหน
นาไปรีบก่อนเดี๋ยวก่อนที่มันจะว่ามันจะกินโอ้ยเนื้อ phantom หมดเลยโอ้ย บาเชียวโอ้ยเนื้อ phantom อุตส่าห์ซื้อไม่ใช่อุตส่าห์ซื้ออุตส่าห์แบบว่าไปช่วยคนเหลือคนแล้วได้มาไอหมีเอ้ยหมี โอ้ยบังอาจบ้านนะแกบังอาจบ้านนะแก เอ้ย เอ้ยไอหมี ไอหมี เฮ้ยว่าไงเพื่อนโอ้ยของโคตรดีเลยไม่ของโคตรดีเลยไหนเอามาเฮ้ยไม่ได้เพื่อนเรากินแล้วเนี่ย phantom ใส่กับน้ำโคตรอร่อยเลยอร่อยอะไรเฮ้ยมันมีเนี่ยเฮ้ยนายเกือบมาช้าเวลาเหลือชิ้นหนึ่งพอดีเลยชิ้นหนึ่งโอ้โห ถ้าไม่ขอน่ะก็ไม่รู้ไอ้นายไม่อยู่บ้านเลยขอไอ้นูบแล้วนูบให้เหรอใช่นูบมันให้เหรอเพื่อนกันเพื่อนกัน เพื่อนกันขอบคุณครับโหโอเค แต่เวลาปรุงยาแล้วโอ้โหดีนะว่าเหลือดีว่าดีนะว่าเหลืออันนึงก็ดี อย่างน้อยก็ดีกว่าแบบเอาไปทิ้งเลยเฮ้ยแล้วนายจะทำอะไรเพื่อนนายอยากจะเสพเหมือนกันเลยเพื่อนไม่ใช่จะพิสูจน์ว่าหมีนายเห็นอะไรบนฟ้าเปล่าเฮ้ยอะไรบนฟ้านายก็เห็นเลยเพื่อนนายเห็นเหรอใช่เพื่อนเราเห็นดาวเป็นล้านดวงเลยเพื่อน ไม่ใช่ดาวหมีหมายถึงว่าเป็นบ้านลอยฟ้าหมีเฮ้ยนายก็คิดมากไปเองเพื่อนนายเมากาวเปล่า <laughs> ไม่ได้เมากาว โอเค คำยาโอเคต่อไปเอาขนอะไรเพื่อนขนหมาไม่ขนไก่ดิเฮ้ยขนหมาอะไร โอ้ยไปหมดแล้วหมอมีโอเคมีกระดูกไหมไม่มีมีขนไก่ไหมไม่มีเลยโอเคมา ขอสักตัวไหม ขอแบบตัวที่ตัวไหนที่แบบไม่ได้ ไหนไหนไปไหน ไหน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 ออกจากนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เฮ้ยนี่เนี่ย โอเค2ชิ้นของมึงครับ มาไม่แกไม่มีสิทธิ์ออกจากที่นี่เด็ดขาดไอ้เจ้าชิปไอ้เจ้าชีปไอ้เจ้าแกะเอ้ยเฮ้ยยุ่งยากจริงเลยเนี่ยโถ่เอ้ย แต่จะว่าไปแล้วเรื่องระเบิดจอนนี่โอเค ออกเรียบร้อยทำอะไรจอนนี่น่าจะมุ่นทำอะไรอยู่มั้งอ้าวไม่ยุ่งดีกว่าแต่ก็ห้ามแล้วว่าระเบิดอันตรายจริงๆเนี่ย เอ้ยเพื่อนยาเสร็จแล้วขอสักขวดได้ไหมเพื่อนไม่ฉันไม่ให้แกเด็ดขาดหมีใช่กับแกแล้วแกคงไม่กินอย่างเดียวเลยเอ้ยแต่มันดีจริงนะเพื่อนไม่ต้องเลย แต่ว่าถ้าเราเก็บอีก2ขวดใช้ ก็ดีนะเนี่ย <laughs> โอเคก็ดีเลยว่าแต่เนื้อแฟนทอมหาไงเพื่อนนายต้องไม่หลับไปเวลาหลายวันเพื่อไปสู้มันนะเฮ้ยเราก็ดีเพื่อนเราไม่หลับทั้งวันได้เลยเพื่อนเราจะจับดีทั้งวันเลยไม่ต้องเลยหมีเจ้า ไปไหนเพื่อนนะ มีเรื่องสำคัญอยู่โอเค ตรงนั้นรู้สึกอยู่แค่บ้านเรา มันจะต้องมีอะไรขึ้นเลยกินแล้วครับผมปีกปุ๊บปีกงอกโอเคเก็บ2คนไว้แล้วกันมันจะเป็นไปแล้วจ้าเฮ้ยไปแล้วโอ้ย ไปแล้วจ้า โอ้ปีนแล้วจะบินแล้วโอ้โห เฮ้ย ก็เหมือนบ้านคนปกตินะเฮ้ย ใครอะเฮ้ย นั่นใครนะ ครับนั่นใครนะ ผม นายเป็นคนข้างล่างกันเหรอคนข้างล่างเจ้าว่าไงก็ได้ครับผมนี่นายเห็นฉันด้วยกันนั่นเหรอ ก็เห็นนะครับก็สมมติขึ้นมา เข้ามาสิเข้ามาสิ ได้ครับผมเสียงแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวคุณเป็นอะไรเฮ้ย ว้าวนั่นก็มีปีกอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับผม <laughs> นายนี่ตลกจังเลยเนี่ยตลกทำไมสำเนียงแปลกๆคนธรรมดาพูดอย่างนี้ตลอดเหรอก็นะฉันเป็นเทวดาแล้วนายล่ะ ผมเป็นคนพื้นดินครับ แล้วนายเห็นได้ไงอ่ะฮะ ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ มองขึ้นมาก็เห็นแล้วอ่ะ เอ๊ะ นี่มันน่าแปลกมากเลยเนี่ยน่าแปลกยังไงครับเนี่ยฮะน่าแปลกยังไงฮะบอกว่าไอ้หน้าหล่อไอ้เสียงหล่อ ก็แบบว่ามันมีเส้นระหว่างครึ่งกลางระหว่างโลกมนุษย์กับเทวดา ครับผมแล้ว มันยังไงต่อ ไกด์นายเห็นนั้นนายก็ต้องไปทำอะไรสักอย่างกับนรกมาใช่ไหมล่ะ พูดอีกก็ถูกอีกรู้ได้ไงเนี่ย ก็ฉันเฝ้ามองนายตลอดเวลาไงล่ะ เฝ้ามอง ผมไม่ใช่ไหม ไม่ใช่นายคิดมากไปเองนะเข้าใจไหม ครับผมแล้วคุณเทวดาทำไมเป็นบ้านเงี้ยผมนึกว่าจะเป็นแบบตำหนักกับเท่ๆเงี้ย จริงๆแล้วเทวดาก็มีอยู่ที่นะแต่ที่นี่ก็เป็นบ้านที่ฉันชอบไงล่ะ บ้านที่คุณชอบเหรอโหก็เหมือนบ้านทั่วไปเลยเนี่ยสิมาแล้วพวกคุณอยู่เพื่ออะไรอ่ะ ก็แบบว่าอาจจะอยู่ดูความเป็นไปของที่นี่แหละมั้งที่นี่เหรอเอ้ยแสดงว่าต้องมีเรื่องเกิดใช่ไหม ก็ไม่รู้สินะ แต่ว่าท่านนาย อยากรู้แล้วก็นายต้องเป็นเพื่อนกับฉันนะเป็นเพื่อนเหรอ ผมก็ไม่รู้ทำไงกับคุณดีๆเพราะว่าผมไม่เคยมีเพื่อนเป็นเทวดาดิ ทำยังไงดี ก็เอาแบบมนุษย์ทั่วไปแล้วกันนะ ฉันชื่อชาย โอเคเทวดาชาย โอเคครับ ผมเรียกคุณชายไม่ต้อง นายเรียกฉันว่าชายก็พอ โอเคครับชาย ดีมากเพื่อน ครับผม <laughs> แล้ว ที่นี่มันคงไม่ร่วงลงมาสักวันใช่ไหม ไม่มีทางหรอกนะ นั่นสินะเนี่ยผมไปถามไปแปลกๆแสดงว่าผมได้เป็นคนบางคนที่พิเศษมากๆที่มองเห็นนี่ใช่ไหมเนี่ย ก็คงประมาณนั้นมั้ง เอาเป็นว่าจะได้ของขวัญละนายกันนะขอว่าอะไรอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เทวดาเสกได้ เสกได้เหรอลองขึ้นดูสิโหระบบลิฟต์น้ำขอบคุณครับ ขอดูข้างบนหน่อยครับผมข้างบนนี้อะไรโอ้ฟาร์มแครอท เป็นไงดีใช่ไหมล่ะแล้วก็ดีนะโอ้ดีมากเลยแต่ว่า อันนี้คืออะไรนะเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ลองมาสิเอามาโอเคเอามาได้ อะไรอ่ะเฮ้ย Angel Sword Pickaxe Angel Shovel Angel เฮ้ย โอ้ นี่มันของพวกเทวดานางฟ้าเหรอ ใช่แล้วปิ้งปองปิ้งปองถูกต้องแล้วครับครับผมทำไมเสียงมันน่าสัตว์มัดจังเลยก็มาสัตว์ขอถอยได้ไหมไอ้ชาย ไม่ได้นะครับเพื่อนเราห้ามตีกันนะ ก็ได้ฮะแล้วตรงนู้นชายพอจะเห็นไหมอ๋อ อันนั้นเป็นบ้านของท่านผู้เฒ่านะฮะ ฮะอะไรนะฮะเมื่อกี้พูดนะฮะอะไรสำเนียงคุณเนี่ย พอดีมันติดปากนะ นายพอจะขัดข้องไหม ไม่ขัดข้องหรอกแต่ว่าจะดีจริงเหรอให้ของพวกเนี้ย ก็ถือว่าเป็นการพบพาเราสองคนแล้วกันนะ ทำยังไงว่าเรารู้จักแค่สองคนบนโลกแน่เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนผมรู้จักเดี๋ยวผมจะพารู้จักกับคนโอเคไหมอาชาย จะรอนะ เพราะงั้นนะก็ไปเลยนะ ครับผมชาย ก็สักวันเดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะถ้าผมปีกไม่หาย น่าสินะพวกโลกมนุษย์เนี่ยมีอะไรใหม่ๆเนี่ยใช่แล้วมนุษย์ใหม่ๆแต่ผมไม่รู้ว่าผมมีปีกได้ไงแต่ <laughs> ผมชอบปีกนี้ อ๋อเดี๋ยวผมไปเยี่ยมบ่อยๆนะ ได้เลยจะรอนะครับผมไปแล้วฟุบฟิวฟุบไหนฟิววีบ อะไรอะดาบ นางฟ้าเหรอมันคือสิ่งใดมันคือดาบที่มี looting เร็วสูงสูงโหสมแล้วเป็นดาบเทวดาที่ขุดโอ้ย fortune 128นี่มันเหนือการคาดหมายเลยเนี่ย โอ้ โห ว่าแต่จะเอาที่ขุดมาทำไมไว้เนี่ย ที่ขุดนี้มันก็ได้รายเยอะจริงแต่ว่าถ้าไปสู้มนุษย์แร่ได้ดีกว่าไม่ใช่เหรอถ้าดาบนี่เอาไว้น่าจะเอาไว้ปราบพวก monster พวก undead แล้วมั้งเนี่ยใช่ดาบเทวดาเทวดาสู้สวรรค์ ก็เท่กันแล้วนะ แต่บ้านนั้น น่า ทานผู้เฒ่าเหรอ ขอส่องหน่อยแล้วกันนะ ทานผู้เฒ่า ฮัลโหล มีใครอยู่เปล่า โอ้ยโหโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ เป็นไรครับเป็นไรฮะคุณลุงคุณลุงอะไรเอาด้วยไงฮะเฮ้ยคนจะร้อนเฮ้ยแกไม่ใช่ใครอะฮะ ผมเหรอผมก็เป็นมนุษย์ข้างล่างที่คุณฟังว่าไงนี่แกรู้นี่แกให้ฉันกันเหรอ ใช่ครับผมเฮ้ยเข้ามาเข้ามาครับผมเฮ้ย โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีฉันชื่อผู้อาวุโสก็เรียกว่า นางไม่ใช่นางฟ้าเรียกว่าอะไรดีนายฟ้านางฟ้าเอาไงเรียกว่าเทวดานะครับผม ฉันคือเทวดาที่เก่าแก่สุดที่นี่เป็นยังไงบ้างฮะเราจำรู้มีปีกได้ไงเนี่ย ผม เรียกว่าไปผสมยามาโอ้โลกมนุษย์นี่มีอะไรมากกว่าที่ติดเนี่ยนะใช่ไหมล่ะครับโอ้นั่นแหละแผนที่ตรงนี้ โลกมนุษย์มันก็มีอะไรมากมายเนี่ยนะใช่ไหมล่ะครับผมอ๋อนั่นสินั่นสิแล้วว่าแต่เจ้าเห็นข้าได้ไงเนี่ยผมเหรอจะว่าไงดีผมอาจจะไปบึ้มนรกมาได้ บึ้มนรกมากันแล้ว อาจจะเกิดระหว่างเส้นแบ่งระหว่างโลกมนุษย์กับนรกก็ได้นะแล้วมันเกี่ยวกับเทวดาก็แบบอาจจะเป็นแบบชั้นล่างชั้นบนเงี้ยแต่ก็ดีแล้วที่ฉันไม่มีเพื่อนคุยมานานมารู้ไหมครับผมฉันไม่มีเรื่องคุยมากมายเลยนายพอจากแร่นู่นนี่นั่นไหมอะฮะ อะไรนะครับแร่นู่นนี่นั่นแร่ที่มันทำมาจากอะไร ผมไม่รู้โอ้งั้นแล้วน่าเสียดายฮะว่าแต่เจ้ารู้จักแร่ดำๆของโลกไหมฉันต้องการจะศึกษาเหลือเกินแร่ดำๆโลกอ่ะ ก็ได้ผมมานะโอ้แต่เลย แร่ดำๆของโลกอ่ะแสดงว่าจะเป็นต้องเป็นแร่ในอะไรแน่ๆเลย น่าแปลกฮะหรือว่าถ้าเราให้ของเขาให้ของเราเอ้ยน่าสนใจ
ว้ายบอกเออมีปีก
เอ้ยก็ต้องมีปีกดิเดี๋ยวมานุบ
ไปไหนละโอ้ยทิ้งฉันแล้วเนี่ย
ทิ้งอะไร ฮะโอเคเราอาจจะคราฟแบบเผื่อให้เขาเนี่ย ปึ๊บโอเคมา ประมาณนี้กัน ให้เขาเยอะเลยเผื่อเขาต้องการศึกษาจริงเจ้าแร่โลกนี้มันจะมีประโยชน์มากแน่ๆเลยแต่รถสวรรค์เป็นยังไงแต่ว่าขึ้นก่อนบินก่อนวิ่ <laughs> วิ่บินนะจ้าบินนะจ้า ไอ้คุณลุงครับผมไม่ใช่คุณธรรมดาที่เก่าแก่สุดโอ้ยเรียกชื่อยาวเลยอ้อเฮ้ยในมือนั่นคืออะไรอ่ะมันก็คือแร่นรกไงครับผมละแร่นรกกันหรือโอ้น่าสนใจน่าสนใจ โอ้มันช่างเป็นแร่ที่ดูมีความร้ายกาจมากเลยใช่ไหมนะครับผมอ๋อนั่นแหละใช่ใช่ใช่เอางี้ถ้าจะเรียกฉันว่าเรียกว่าฉันว่าแซกนะ แซกเหรอคุณแซก เรียกว่าลุงแซกก็ได้นะจากนี้เธอก็คือเรียกว่าเพื่อนของฉันคนหนึ่งนะหรือลุงแซกโอ้ยังไงหลาน หลานเลยเหรอเอาว่าไงเพื่อนก็ได้เอาว่าไงโอ้ยตอนนี้แต่นี้ไปเธอคือคนเดียวไม่สี่คนที่สองสามมั่งที่เป็นเพื่อนมนุษย์เอ๊ะ จะมีคนคนนี้ผมเหรออ๋อ ใช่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 มันมีคนหนึ่งนะหน้าตามันเหมือนแบบแก่ๆหน่อยถือค้อนทำอาวุธเนี่ยเฮ้ย แต่บอกนะว่าคุณรู้จักลุงสมิธเหรอเอ้ยลุงสมิธใครไอ้สมิธเหรอเฮ้ยทำไมโลกมันกลมเลยโอ้นั่นแหละสมิธแหละเขา มาถามเรื่องอาวุธของเทวดามันเขาต้องการจะทำไม่ได้แต่ว่า เขายังทำไม่สำเร็จสักทีนะนี่เธอเป็นหลานหรือเป็นอะไรของเขาเนี่ยผมเป็นหลานครับผมโอ้หลานลุงสมิธโอ้โหงั้นเธอก็คงเป็นหลานฉันแล้วนะโอ้โหสรุปผมเป็นเพื่อนเป็นหลานเนี่ยเป็นหลานเป็นหลานนะจากนี้แซกเทวดาวิเก่าแก่สุดของที่นี่ขอนับเธอเป็นหลานแล้วกันนะเอาละฉันจะให้ดอกว่ากับเธอคืออะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะนี่ก็คือแร่ทีนี่ก็คือแร่ TNT ชุดถ้าจุมาลาจะมีแร่ออกมาโอ้เหรอโอ้แจมเลยผมขอเก็บแร่คุณนะโอ้ยได้เลยจะวิ่งวันทั้งคืนเลยนะถ้าเจอสมิธก่อฟ้าบอกสมิธว่ามาเยี่ยมบ่อยนะ ได้เลยครับผมขอกันนะโอ้ตามสบายตามสบายนะเธอก็เหมือนล้าชกคนหนึ่งแล้วกันนะสมัยหนุ่มๆเนี่ยลุงก็มีผู้หญิงอย่างมาอะไรนะอ๋อโอเคคนแก่เพิ่มพลังงานนะ งั้นแหละครับผมขอบคุณมากครับผมโอ้ไม่เป็นไรก็มาเยี่ยมบ่อยๆนะหลานลุงสมิธเอ้ยฉันชื่อแซกนะแซกครับผมโอ้โหทำไมเขาพูดมากจังเลยแต่ก็ดีนะถือว่าเป็นคนแก่ที่ เป็นเพื่อนลุงสมิธกันเหรอโอ้โหทำไมโลกใบนี้มีทั้งมากมายเลยเอาล่ะเดี๋ยวนะ ชาเจ้าแร่ทีนี่แล้วมา combine กับที่ขุดเทวดาแล้วก็ มันจะต้องเกิดปรากฏการณ์อะไรที่แบบแปลกประหลาดได้เลยโอ้
ไม่ละโอ้
แน่นอนก็ต้องคนมันต้องใช้ของ
เช่ฟอบางก็ได้
โอเคนี่เอาสักที่หนึ่งที่ว่ามันโล่งๆ โอเคตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บมาไหนแล้ว TNT ปุ๊บ ไหนสิโอ้ว้าว เฮ้ยมันสุ่มแร่เหรอ ไอ้ มันสุ่มแร่ spawn มาโอ้โอ้เพียงนี้เหรอ ทานี่ fortune เท่าไหร่อ่ะขุดนะปุ๊บ โอ้ โอ้ นี่มันคุ้มกว่าที่เราแบบไปขุดนี่เนี่ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย emerald โอ้ โอ้ยเงินฟรีเงินฟรีโอ้ย ปัดตุ๊บตุ๊บ โอ้เดี๋ยวเธอควอตไม่เอาไม่เอาไอ้ทองโอ้ย เหล็กไม่ได้กันเดี๋ยวโอเคแสดงว่าข้างล่างไม่มี เป็นการสุ่มที่แบบ แต่ว่าโอ้ก็ดี เจ้าแสดงว่าคุณแซกเนี่ยเฮ้ยลุงแซกเนี่ยจะทำของอะไรดีมากๆเนี่ย ตาจะลุงสมิธทำอุปกรณ์เฮ้ยทำพวกดาบพวกนี้แต่ลุงแซกเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอเลยไปมนนี้เหรอบ้าจริงเชียวทำไมโลกใบนี้มีอะไรที่คนพูดไปมากเนี่ย เอางี้แล้วกัน ตัดสินใจแล้ว ต่อจากนี้ไป เราจะรอการผจญภัยหรือรออะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้แล้วเราช่วยเหลือทุกคนให้ได้เลยโอ้โหแกฮีโร่ ไม่ใช่ละแต่ก็นะอาจจะมีอะไรแปลกๆหมู่บ้านก็ได้เราต้องเฝ้าระวังเอาไว้ แต่ดาบที่มันเท่ชะมัดเลยโอ้ถ้าตีซอมบี้จะตายได้เนี่ยเอ้ยชอบไปเลย เฮ้ยแต่นี่ เอาว่าอย่าดีกว่ามันเหมือนจะแบบ ฝืนธรรมชาติไงรู้ไหมเหมือนเรามาปั๊มแล้วก็มาขายอันนี้เอาไปทำอุปกรณ์ดีกว่าไม่ใช้เงินเราจะใช้เงินต่อเมื่อเราซื้อขายนั้นอันนี้เอาไปใช้เองเงิน เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า